CGB Gaming and Top Up หากใครที่กำลังสนใจที่จะเติมเกม Valorant นะครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่าคุณเติมเองแน่นอนครับ การันตีความปลอดภัยราคาถูกดีเติมไวรับรองถึงใจคุณแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ลิงก์ทุกอย่างของร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือคุณจะ add จากหน้าจอตรงนี้ก็ได้ครับผม ตอนนี้ร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับทุกคนลดจนไม่รู้จะลดยังไงแล้วฮะอย่างนั้นอย่าเสียโอกาสดีๆครับไปเติมกันเลยครับทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมให้ตี้ของผมเองนะครับมาแข่งกับผู้เล่นบอล5คนนะครับใครจะชนะนะครับพูดง่ายก็คือเกมนี้ผมลงไปเล่นด้วยนะครับผม rank เฉลี่ยของทีมผมเนี่ยอยู่ประมาณโกนะครับตี้ของผมเนี่ยสามารถจะสู้ได้ถึง rank ไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับเอาละฮะอย่าลืมที่จะกด subscribe นะครับแล้วก็ enjoy the video ครับผม
โกฝั่งนู้นโกอีกคนนะโกหนึ่ง
โกสามพี่
ช่างมัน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 ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูหรอก
โกสามแพทหนึ่ง
ไม่ต้องดู
มาแล้วบอกนะเดี๋ยวสมองให้เลย
อุ้ยนี่อ่ะพูดไปหนึ่ง
เรียบร้อยแตกไป step หนึ่ง
เสียงอย่างเท่เลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ย A short ปะ
อยู่ไหมเพน
smoke เลยวันหนึ่ง
มัน Cypher อยู่ A Cypher อยู่
น่าจะน่าจะน่าจะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กูแฟดให้
โอ้ย
โอ้โหโดนระเบิดทุกอย่างเลย
ยิงไม่โดนเลยครับ
กูมีกูมีกูมีสวย
default ตัวหนึ่ง default ตัวหนึ่ง default ตัวหนึ่ง
เชี่ย bad timing แต่เขาไม่ยิงกูข้างในมีนะเป็นเดี๋ยวกูแฟดให้เดี๋ยวกูแฟดซ้ายให้
default default
สวยแตกสวยเพื่อน
เชี่ยเจ็ตกับกูแม่งโคตรวิบเลยสัตว์ยิงกันเป็นปีเลยเมื่อกี้
เบาเบา
ไม่อยู่นี่หลังหลังหลังเนี่ยสามคน
โอ้โห
สามคนแต่ว่ามีโซว่าเดินมาจากแรม
เมื่อกี้เห็นโยรู้อยู่แต่ยิงไม่ได้เพราะ
พี่เกมค้าง
โบกมา
โอเค
โดน
โดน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 เก่งอยู่นะโดนสองเลยเหรอ
ไม่โดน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 เราเลย
เขาเช็คเขาเช็คชัวร์นะ
เข้าบ้านหน่อยเหรอเราต้องไปเป็นตี้อะ
เข้าพร้อมกันได้ปะ
โอ้สโมกซ้ำขนาด
โอ้โหโอ้
โอ้โดน
ช็อกดาน
เราก็จะแพ้เราก็จะแพ้ยกไปยกไปยกยก
เขารู้ได้ไงว่ากูเดินเข้ามา
ยกเลยยกเลยยกเลยหนึ่งนาที
เตะไปแล้วยกสี่แทงแตก
พอดีพี่ไปพี่
โดนหนึ่งนัด
มีเสกอย่างน้อยตัวหนึ่งอะ
ตัว
แพนก่อนแพนก่อนแพนก่อน
ลองแรมเอโบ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 
ตายพี่ตาย
โอเมนแตก
ลบหน้ากันก่อนลบก่อน
สกาย60นะ
วิ่งไม่โดน
สกาย60
ซ้าย
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า What the fuck
เล็กซ้าย
ไอ้ไว้เห็น skin
<laughs>
มึงจะมาก่อนหน่อยมด
แม่งไม่บุกห้องน้ำเลย
ลาลา
สี่ตัวเลย
เข้ามาแล้วสองตัว
ยิงทะลุโดนกูเฉย
เฮ้ยโดนแดนมาแล้วแดนมาแล้วแดนมาแล้ว
กำลังไป
อยู่หอ
โอ้โห882ตัวกับ50ตัวหนึ่ง
ลบ55
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโลแพ้แล้วนะแพ้แล้วนะแพ้แล้วนะสวยสวย
นู่นนู่นนู่น
เจข้างล่างเจข้างล่างโอเค
ช็อตช็อตช็อต
ช็อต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 
เฮ้ยทำไมเหลือกูอีกแล้ว
มันเจ็บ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 
โอ้ยเฮีย
แฟดโดนหน้าตัวเองสมเพช
ร้องร้อง
กูโลน่า
แยก2 2มาไป A 2 B 2
A 2 B 2โยนสไปไว้
เอาจะโดน
ได้
แซลมอนบังไม่เป็นไรระวังน้ำมันครับ
A หลุดนะ
ซ้ายอ่ะเมื่อกี้เสียงเท้า
อู้มาข้างในสอง
แตซิกเกอร์นะซิกเกอร์ซิกเกอร์
ก
ซ้ายหนึ่ง
ลูกซองนะ
หมากระโดดข้ามระวังลองหลังมาขับลองวับตามมามาแล้ว
ผมก็มา
ไอ้ไว้
ขวาขวาอยู่ขวาอยู่ขวาแฟดหน่อยแฟดหน่อย
เดี๋ยว
ดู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 ซ้ายดูขวา
บอกขวา
ซ้ายสุดยังมองไม่เห็นนะซ้ายสุดมองยากซ้ายสุดมองยากมากเห็น
ล่างล่างข้างล่างข้างล่างระวังกำแพง
บน
หลังวอหลัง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 นู่นเออนั่นแหละ บินกระโดดกระโดดแล้วก็พุ่งเลยกระโดดแล้วพุ่งกระโดดแล้วพุ่ง
ในวาร์ปหนึ่งเสียงวาร์ปเมื่อกี้
เอาขวา
หัวแตกนะหัวแตกนะ
ลองแฟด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 ออกมา
โอ้โหโดนหัวแตก
อย่างนี้เลย
ไปไปไปรอเลยรอเลยซิกเกอร์ซิกเกอร์ใช่เลย
คุ้มไม่คุ้มอ่ะไม่ทันละ
โอ้โหออย่างเยอะไปแล้ว
มาหรือเปล่าไม่
ตัวอยู่
นี่หมดละอยู่ข้างใน
วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยเคอยู่ซีที
อยู่ยังนั้นอยู่ยังนั้นอยู่
แพนก่อนแพนก่อนแพนก่อน
แพนบาสไหม
แพนตรงนี้แหละเล่นบาสเลยแพนตรงนี้เลย
เห็นนะเห็นนะระวังโผล่
เล่นบาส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 
ไหวหรือเปล่าโดนดักก็จบแล้วนะ
นั่นแหละโดนดัก
คนแฟดโคตรเก่งเลยฝั่งเราไม่ใช้แฟดเลยสักคน
ยังไม่ใช้แฟนเลย
อุ้ยแต่พี่มดแกโหดมากเลยนะเพิ่งเคยเห็นพี่แกเล่นได้ยินหลังไว้ได้ยินหลัง
โอ้โหตาย
โอเคได้ละได้ละ
โอ้แบตแพทเขาแบกว่ะ
ใช่
ใครแพทอะพี่ไอโซว่านะพี่เอ็ก
ว่า
โซว่าชื่ออะไรนะพี่โกสามพี่
เดี๋ยวใครเป็นโกดเอาเขาปรับโกดเล่น
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฟนทำไมวอลตรงนั้นน่ะเฮ้ยวอลอะไรตรงนั้นเพื่อน
กูจะบอกคันเทพ
มัน eco นะเหมือน eco เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วตัวนึงเข้าไปแล้วตัวนึง
กู rotate นะเฟนอยู่ไหมเฟนอยู่ไหมอยู่เต็ม
เข้ามาแล้ว
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
เฮ้ยอยู่หอ
กูไปกู
เฮ้ย
มาเข้าวะ
เจ็ดมีดนะสองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยเสียง warp เสียง warp เสียง warp
วาร์ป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 หมดวาร์ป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 หมด
โอเคโอเค
เฮ้ยมีโอเมอีกตัว
วาร์ปไปแล้ววาร์ปไปแล้ว Hookah
มาแล้วมาแล้ว
อยู่นี่
ออกแล้วอยู่หอ
อยู่นี่
วาง B วาง B
เฮ้ย
โห B สามตัว B สามตัว B สามตัว
ได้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 กำลังไปกำลังไป
หายเลยกู
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวซ้ายหนึ่งละเฮ้ยเอโบ
เดี๋ยวบอตัว
กูดูให้กูดูเอโบให้
เอลโบปะเอลโบ
ดูให้ดูให้ดูให้
กูดูซี
ดูอยู่
เอลโบเอลโบเอลโบ
เอลโบแฟดเอลโบแฟด
โอ้ยกระสุนหมด
สวย
จบแล้วจบแล้วเฮ้ยคู่ใครคู่ใครได้รับ ulti
เมื่อกี้กูโดนแฟดไอ้หมดแล้วก็บอกว่าโผล่ไปเจอหน้าไอ้เจ็ดพอดีเลย
ไม่ใช่แฟดกูไม่ใช่แฟดกู
เป็น
อ๋อมาอ๋อมาถึงแฟดตรงนู้น
ไอ้มี Seeker ใช่ไหมใช้เลยก็ได้นะ
วอวอกัดวอได้อยู่กัดวอได้อยู่กัดได้อยู่
ไปห้องน้ำมี
หลังกล่อง
มีห้องน้ำมี
หลังกล่องห้องน้ำแรม
อย่าบัง
โดนหน้า
เท้าเท้าเท้า
วัดเท่าวัดเท่า
เฮ้ยพัดพ่อมีพัดพ่อมีไปยิงโดนทิ้งหน่อย
ไม่หลบ
โลกลับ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 
เอาจะเลื่อนอ่ะ
เอ้าแล้วไม่ไปอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มามามาเอมาเอมามามา
โยนลูกอยู่ในวาร์ปนะพี่
บาส
ไปลองซ้าย
โอ้โหตามล่าไม่ได้ด้วย
โอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์
เอาไปล่ากันใส่กันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่หลบได้หนึ่ง
30 seconds left.
เขาลากมาเขาลากมา
Player standing.
เอ็ดไอโอ้ย
เอาเดี๋ยวรู้แย่งกันแทน
ไม่เอ็ดอ่ะ
ห้องน้ำกับรองแม่งไม่มาเลยเย็ดไหมกูถามจริงเลยนะเอากูเหงามากเลย
มึงเย็ดหลายรอบนะแม่
เออเย็ดแค่
ตัดได้ตัดได้ลำบากหน่อยน้องมอน moddy
เฟนไปไอ้นี่เดี๋ยวปะกำแพงมันได้ปะแบบ
กำแพง
ให้มันแบบเบรกอะเบรกมันหน่อย ไม่เห็นกูบอก
เสียงวอลมิด
เอ้ยใช่ใช่ใช่
เสียงอยู่ตรงบีเอ้ยระวังบีลอง
ดูอยู่
มีตัวหนึ่งมด อุ้ยสวย
ยิง
กลางตัวหนึ่งนะอุ้ย
เฮ้ย
เจ็ดหน้ากูเจ็ดหน้ากู
ว้ย
ยกเลิกโอเมนยกเลิกโอเมนยกเลิก
ใช่ใช่
อุ้ยโดนแท็กว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเอป่ะ
ไปเอละเจ็ดไปเอ
โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ยสวยมีอีกตัวหนึ่งนะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงกูก้าว
ตรงไหนโอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
ลงแล้วสองตัวสองตัวเลยลงมาแล้วลงมาซ้ายมาแล้ว
ลงไปแล้วใช่ปะ
ลงมาแล้วสองตัวเลย
อุ้ย
ลงมาหมดแล้วลงหมดแล้วใน site ใน site
ซ้าย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
default
เฮ้ยรอได้สวย
เก็บ op เก็บ op เก็บ op ตรงลอง
ได้ปะ
เฮ้ยเราต้องไปเล่นฝั่งกันน่ะเราถนัดฝั่งกันกันไงผมเลยเอาฝั่งบุกมาก่อนไงให้เขาแบบตายใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ถ้าเราพูดงี้นี่เขาอัดคลิปนี้ลงคลิปที่แบบได้ช็อตฮาเลยนะเราแพ้มาจริงๆอ่ะ
เขาอัดไปแล้วมาหามลืมเหรอ
เออว่ะ
เจ็บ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 
เขาก็อัดเสียงไม่ใช่เหรอ
เออลืมเองเฉยเลย
ไม่คุยกับเพื่อน
แล้วเราจะไปรอดูคลิปเขานะแล้วเราก็อัดด้วย
แต่โดนอัดโดนทีมอัดเนี่ย
โดนกระทืบ
ลองรู้อยู่ลอง
เขาเอได้นะโอ้ก็จะบีอ่ะ
เขา
บีมัน
ไม่
ปลอดภัยกว่า
มีเยอะนะสโมก
นกมาเลยนกใส่หน้าพอดีเป๊ะขดแต่เลย
รู้น่ะ
ใครครับหัวหน้า
เข้าได้ไหมข้างบนน่าจะมี
ไม่น่า
เขาออฟ
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
อาทิตย์มีไหม
ให้สโมกให้ไหม
ไม่เห็นสุดเคลียร์ขอบเนี่ย
เฮ้ยเขารู้จากไหนวะ55นะแต่น่าจะฮิวละ
โอ้โหออฟโคตรนั้น
ดีรออะไร
เอาไว้แพนก่อนได้ไหมโอ้ยโอ้ไว้
เข้าพอท่อได้ปะล่ะ
ไม่ตาย
ใช่
ไม่ได้
Spike down B. 30 seconds left.
รอผมฟูลบายก่อนอ่ะน่าจะเล่นได้
ไม่ผลเหมือนเดิมเชื่อเราไหมหามาแซลมอน
save เลย save เลย save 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 save
save save save save
10 seconds left.
ไง74 save เซมอน
นกเลย
กูเชอรี่ป่ะ
ตายดีกว่าตายดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ตังค์มาเดิมไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทันละ
ไปเพราะแซลมอนไม่ได้มีตังค์เหลือเหลือตังค์อยู่แล้ว
เจนเมื่อกี้
เชี่ยไม่ทันละช่างมัน
เฮ้ยได้แล้ว
สวย
น่าจะแถวนั้นปะหรือไม่ก็เล่นช้า
บีลองบีลอง
เงียบกริบเลยเหรอ
บีลองบีลอง
งั้นกู rotate นะ
มอสหลบเลยมอสหลบเลยมอสหลบเลย
เร็ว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 
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โหโดนหมากัดพอดี144เลือดโลมากเออสวย
เฟนเปลี่ยนจุดเฟน
โอ้เยอะจัดเลยวะ
หลักพอดีเป๊ะเลย
เอลโบมา
เข้าลองหมดเลยอ่ะ
Spike planted.
โอ้ย
สวย
ตรงไหน
ไม่โดนหัว
ตรงไหนตรงไหน
เอลโบเอลโบ
โอ้โหไอ้เพิ่งเล่นออฟอีก
เอาหน่อยไว้เอาหน่อยไว้ หุย
เอาวะมีความ
โชว์ดี
เผื่ออัพดับไปจังหวะนึง
อุ้ย ตาบอดอุ้ย สวยอ่ะ
ออฟเขาไม่เคย drop เลยนะก็บอกนั้นอ่ะ
เอ้ย drop อยู่รอบนึงขอ
drop อันเดียว drop ครั้งเดียวแต่เขาก็ได้คืนไง
เขาไปหยิบมาใหม่
โอ้ยิงไม่โดนเลย
สไปไปหน่อยไป
ไป
เอาเราบีเร็วได้นะถ้า
เอาตัวมาขาม
เดี๋ยวเราพี่เขาเองโอ้เสียไม่ไหวโอเค
ไปว่าพี่ไปว่า
ต้องการน้ำกระเจี๊ยบสักแก้ว
ระวังแสบตาแค่นั้นแหละ
นกลองนกรอเขาพี่รู้
ทำเสียงแล้วก็รอนกแค่นั้นแหละ ส่งโดนมาส่งโดนมา โดนหมด
ผมรอดเชยพี่
ไม่ต้อง
13 วิป่ะหมาเข้าไปก่อนก็ได้
คิดไม่มีสโมกอ่ะ
ไม่อยู่
นี่โอไม่อยู่นี่กับหลังมีเศษถ้าจะเห็นเศษน่าจะเศษ
ไปซิกหน่อยซิกเกอร์หน่อยซิกเกอร์หน่อย
ไม่ใช่เศษละ โอ้ยเศษอย่างนี้ ยัดหน้าไปแล้วเกือบตายตกใจใครสน
เขารอเล่นนะเขารอเล่นนะจะรู้เขารอเล่นนะ
โอ้ยโอดินยังเขากาดเลยอ่ะ
โอเค
Last player standing.
เข้าหัวเศษนั้น
ทุกคนเลย
สปาโอดิน
Remaining.
เอโบเอโบเอโบ
เอโบ
ออฟนะ
เอโบออฟ
ขวาขวาเท้าหลอก
เท้าปลอมหรือเปล่า
30 seconds left.
มี
เท้าหลอกพอ
บายยัดหน้าเลย หลังเนี่ยโอ้ยลากลากลาก
เลยลากเลยลากเลย ลากเลยกูไม่ยิงทีนะลากกูลากละ
ไม่เลยละออฟไปเฮียวันนี้เหมือนจะไม่เข้ามือเลย
จริงเปล่าจ๊ะ
จริงเลย จะเข้าประตูวาร์ปไปเล่น
อ้าวแล้วมึงมาเองหมดเลยเหรอ หรือมึงจะไปบี
เอ้ยมียินมี
เงียบเฮ้ยมีอยู่ลอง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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ซ้ายขวาเคลียร์
ได้อยู่ลอง
เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
กูช่วยหนึ่งกูช่วยหนึ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลยมดลงไปเลยกูอยู่ให้
กูกล้าระวังแล้วเว้ยกูไม่รู้
บอมดอก
เฮ้ยเขาบอลมาโอ้โหไอ้พึกไม่บอกกูเลยไม่ได้ยิน
มี
กูไม่รู้กูไม่ได้ยิน โอเคอยู่มิกา กล้า กูพูดอยู่ว่าระวังหูกล้านะลงมาแล้วลงมาแล้วเจ็ดลงมาแล้วเจ็ดลงมาแล้ว
ไอ้เฟนไปชูกูได้เฟน
ลองสองลองสองเฮ้ยไม่ใช่ลองสองเลย
ไม่ใช่ตรงนั้นโอ้โหไม่ทันละ
เชื่อตรงนี้มี
เฮ้ยลอง โหอยู่นี่ what the fuck
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
กูเอ็ดกูเอ็ดกูเอ็ด
สวย เท่จัดจัด
อะไรเขาเองเลยรัดเลยไหมรัดเลยไหมรัดเลยพยายามรัดให้ได้แต่ว่า พี่มดอยู่นี่พี่มดอยู่แบบเศษ
วางแถวนั้นอ่ะ โอ้โหเขาเท้า แต่คนเดียวหน้าขาวกันหมดเลย ตายกันหมดด้วยตัวเดียว สวย
สามจริง
ตามไป
ลากคนแม่นเลย
ถามจริงมีดไม่โดนสักเล่มเลยเหรอ
อย่าเล่นมีดถ้าเล่นไม่ ตาย เวลาวิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านตาย
เดี๋ยวกูนี่เข้าไป กูจะไปเล่น shorty ข้างในนะกูจะแฟงเข้าไป
เดี๋ยวมึงแฟด
ระวังระวัง
จะ warp จะ
Cypher
warp เข้าไป
จะรอสแกนกูก่อน
รอโดนนั่นก่อนก็ได้บินทำโดนนั่น
ไม่ได้เอาโดนมาเอา
โอเค
เอา
เดามาให้งั้นเดามาให้
มาก่อนมาก่อน
ขวาใกล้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 
ตายตายตาย
สวย
cover หน่อยจะวางจะ cover หน่อย
ในยูฮอมี ช่วยฝึกเทพหน่อย
ไปโลลบ82
แฟดให้เดี๋ยวแฟดให้
ไปต้องตามนะต้องตามต้องตามไม่งั้นมันฮิว
เรียบร้อย
มดถอยมดถอยไม่ต้องรีบ สวยมดถอยเลย
มันลูกซองนะลูกซองปะหรือพึกปะ
ไม่ใช่ลูกซองปืนธรรมดา
มดเล่นมดเล่นสายนี้ได้ปะ
56
เฮ้ยตรงหน้าแพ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 ง
ซ้อนอยู่
หน้าแพงหลบอะไรกันไม่ยินเดี๋ยวกูปาดได้ก่อน
บายก็มียิงได้
โอเมนอยู่หลังด้วยโอเมน
มันยังไม่กำแพงยังไม่แตก
อีกตัวหนึ่ง
กูบายให้ละกูบายให้ละ
บายแล้วโดนกล่องเขียวเขียว ไม่โดนไม่ไหวใช่ไหม
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนได้ไงวะเหี้ย
กระโดดจุก
เฮ้ยพี่ถือว่าเราพอสู้ได้อยู่นะพี่มั้ง
อะไร
แล้วหมาเมื่อปล่อยหมามาไงพี่ก็โดนสตันไง ดูห่างเลยกัน
เล่นปืนอะไรดี
เล่นเกมมะขามต้องมั่นใจมีดแต่มะขามมีดมะขามมันไม่นั้นไงมีด
มันไม่มั่นใจไง
มีดงอ
ไม่มั่นใจแกพี่มีดงอมีดเดียว
มาไม่มา
โหไม่หมายเลย
ไม่มาเองไง
เจริญอ่ะ
เอาอยู่ไปโชว์แซลมอนก่อนนะ
อยู่เขาอยู่ในห้องวับ
โอ้ไม่ตาย
เขาส่งวับมาเขาส่งวับมาเขาวับเลยเอา
ฝั่งบุกเขาสุดยอดไม่พี่ประเด็นแหละหมามันโผล่มาตรงหน้าผมเลยอ่ะ
กัดโอ้ยเอาแล้ว
แล้วโดนติด
เฮ้ยหลบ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 ถอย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 ตายใส่ฮิวให้อยู่
แล้วว่าคืออะไร
ประเด็นนะไว้ไปกัดโดน
พี่รู้แผนของโยรุละคือจะปล่อย TP เข้า warp warp ปุ๊บพอไอที่ warp เข้าปุ๊บเขา warp เลยเขากด warp เลย
มันจะไม่มีเสียง
ยิงกูจะ warp เข้าไปแล้วแฟดเล่นตรงเนี้ยดักคนที่ดักตรงเนี้ย
เฮ้ยส่ง ถอยได้ปะถอยได้ปะไอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเคมีตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่งไอเลสตัวหนึ่งเลสตัวหนึ่ง
เลสอยู่ฮอ
เล่นห้องน้ำได้ปะเล่นห้องน้ำเล่นห้องน้ำเฟน
เลสอยู่ฮอ
ระเบิดอยู่กับมึงอ่ะ
เป็นมาห้องน้ำมาห้องน้ำห้องน้
สวยอีกตัวหนึ่ง
ำได้
อุ้ยสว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 ย
สวยวะ
เดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้
ข้างบน
เดี๋ยวดูหลังให้
ซีทีลงซีทีลง เฮ้ยโอ้ยกูเห็นแล้ว
เฮ้ยสองตัวปะ
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เข้าแล้วบอก
heaven นะ heaven ปะ heaven มันวางกล้องมันวางกล้อง
เฮ้ยไม่ต้องยิงดิ
กูจะไปยิงไงไม่ได้ยิงใครเลยฮัลโหล
จะซื้ออะคนเดียว
ใช่ได้มาละ
เขาเช็คว่าตรงไหนเยอะ
มันมีกี่เกมนะเขาถาม
เกมเดียว
เกมเดียวเกมเดียว
โอเคโอเคสบายใจหน่อย
มุมเนี้ยใครเดินผ่านเป็นตายอ่ะเข้าละ
เอาแล้ว
แน่ใจ
เขาโดนไล่ว่ะ
ดูตรงนี้ไว้
เข้าเวลีกูดเข้าแล้วเข้าแล้วเวลีกูดเห็นโยรู้ก่อนไหมเธอ
เขามีโดนไงประเด็น
เขามีสองโยรู้อยู่นี่
ลอง
ตายแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
กัดหน้า
แปดไป
นกระเบิด
Spike planted.
ซ้าย
Last player standing.
แต่เจ็บ
แปดเข้าหน้าหลัง หมากัด
ลองเล็งไว้เลยเล็งไว้เลยโยรุมา
แผ่นหมดแล้วมั้งวิ่งยิง
ปล่อยโบไว้แล้วนะ
เนี่ยพี่
เอาไว้เกม
เข้าได้เข้าบีเข้ายังไงก็ได้เดี๋ยวกูอันติเข้าหลัง
นี่มดเดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวหมาเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยอันติแบบ เวลาไปแล้วเนี่ยแล้วค่อยอันติเดินมา
เข้าเอใช่ปะ
ใช่ใช่เข้าเอ เดี๋ยวขอโดนก่อนได้ปะ
อันติตรงนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่แบบ เวลาจะเข้าพร้อมกันอะแบบพุ่งอะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหมาเช็คก่อนนะ
ได้
เอาไง
นี่อยู่นี่ตัวนึง ในฮุก้าตัวหนึ่งในฮุก้าตัวหนึ่ง
เดี๋ยวอันติเลยเดี๋ยวอันติ
สายวิ่ง
ไปเลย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 
โอ้ย
ลองหลังแตกนะ
โอ้ยเชี่ยตกใจ
ดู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 เอายูฮอนดูแล้วโอเค ไอ้กำแพงแตกป่ะน่ะ
อุ้ยเอ้าอยู่นี่โอ้โหไม่ได้หาเช็ค
แผ่นไหนแผ่นไหน
แผ่นดีฟอลแผ่นดีฟอล โอ้ยเฟนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ชิบหายละ
อ้าวไม่นะ
โดนกล้องไซเฟอร์กล้องไซเฟอร์อยู่ใน site อ่ะ
ขอร้องละเฟนเลิกเลย
เชี่ยมันได้ออฟไปด้วยนะ
ใครซื้ออ่ะ
ไอ้ไฟเห็น
ไอ้ฟื้นมาซื้อไอ้ฟื้นมาเล่นอ๋อ
แต่ทีมเขาคือแบบเข้าเป็นเข้าเลยนะของเขาอ่ะ
มาไหน มาไหนบอลด้วย
ไม่มีนะ
ไปเลยก็ได้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวโฮให้
ห้องน้ำมาห้องน้ำมา
ห้องน้ำมา แล้วส่งหมาเข้าบอท่อ
เฮ้ยสไป
นี่สกายกันให้แล้วกันให้แล้วกันให้แล้ว
ไปเลยอยู่กลางพี่ใช้ปึ๊กลูกสอง โดนลองโดนลอง
ห้องน้ำ
โดนลอง
เส้นติดใช่ไหม
ที่วายแตก
เสียงบีเสียงบี
เหี้ย
ไปคนนึงไปคนนึงสกายไปเลย
หมากันแล้วแตก
ไปคู่เลยก็ได้ไปคู่เลยก็ได้เดี๋ยวอยู่เอง พี่มาร์คไปเลยพี่
147โอเมนจะฮิว อยู่
ดูไว้ดูไว้ดูไว้นะ
ดูเอไว้ก่อน ฟ้ามาแล้ว
น่าจะเข้าน่าจะเข้าละ
ข่าวจะโผล่ตอนยัง
หลบก่อน
แล้วทำไมอยู่ๆเขามาเล็งวะ
ขวาหนี
เขาปาดให้หมดเนี่ย
หน้า
เจ็บเจ็บสกายเจ็บสกายเจ็บกลับไปแล้ว
โอเมนก็เจ็บ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเอแล้วเข้าเอแล้วกลับเลยกลับเลย
เออ
มาข่าว
Spike planted.
นี่อีกอยู่นี่อยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่
โซว่าอยู่ในห้องน้ำนะ
โซว่าห้องน้ำมา
โอ้โหเดินจูบ
โอ้นกติดเอาข้างหน้าขาวด้วย
One enemy remaining.
ดิฟิวดิฟิวเลยเอาตายแล้วหมดแล้ว
มันอยู่นี่หมดเลยเว้ยแล้วก็เหลืออยู่เอตัวหนึ่งนั่นต้องเคลียร์ site ให้
เป็นอย่าตายก่อนอ่ะ วอร์มช่วยได้เยอะเลยอ่ะแบบยื้อเลท
ไม่ไปลองห้านะไปลองห้านะ
เออไปลอง
ลองห้า
เดี๋ยววัดให้
ห้าเลย
ลองก็ได้
เวลาบุกเราจะโดนจากข้างบนยิงฟรีนะเว้ย
ก็ยิงข้างบนให้ตาย
เชี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย
มึงก็ wall ข้างบนทิ้งดิไอ้มึงก็ปิดข้างบนทิ้งเลย
ไปเล่นข้างบนดีกว่า
เออวอลไอ้ smoke ข้างบนเลยก็ได้นะ
เออ smoke ข้างบนเดินได้ปะเดินได้ปะเดินได้ปะเดี๋ยวรอ trade รอ trade
มัน op ใช่ปะ
ไม่รู้อะไม่ได้เสียง op นะ
เป็นเดี๋ยวเพิ่งตายนะต้องแบบเก็บวอลเป็นอ่ะฟอร์เฟน
smoke
จะเดินไปปะ
ไอ้ยกูว่าอย่าเปิดเผยตำแหน่งก่อนมั้งหรือไงเออ smoke
เดี๋ยวกูสแกนเดี๋ยวกูสแกนเดี๋ยวกูสแกน
ดูซ้ายหน่อย smoke
ในซ้าย
เฮ้ยสองตัวว่ะอุ้ยโทษโทษนะ
แต่เดี๋ยวฮิวไว้ก่อนเดี๋ยวนะว่า
ฮูก้าโลงฮูก้าโลงฮูก้าโลง
อยู่ในซ้ายตัวนึง
โอ้ยเยี่ยมเจ็บ
กูเข้า elbow
แล้วในซ้ายมีตัว
ซ้ายตายซ้ายตาย
เฮ้ยโอเมนร้อนไหนวะ
เฮ้ยสกาย
โอเมนโอเมนแต่โอเมน
ซีที
หมดระเบิดกับมึง
โอเมนวับโอเมนวับ
โอเมนโอเมนกู
สเปรย์ฐาน
โอเมนกลับไปแล้วโอเมน
สเปรย์ฐานสเปรย์ฐาน
แอบได้แอบได้
กูกลัวทีที
โอเมนอยู่ฐาน
เลยวอสักทีวอสักที
ลบ40
วอทิ้งเลย
เอาเลยจิว
ไปดูไอ้นี่ได้ปะ
เฮ้ยไปดูลองมัน
เฮ้ยมัน warp ไปไหนวะ
วาร์ปไม่ได้วาร์ปไม่ได้มันเข้าไม่ได้
เฮ้ยเฟนแปะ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 
เฮ้ย
จริงจังไปป่าวะ
แล้ว
กูจริงจังไปว่ะเพื่อน
จริงจังไปเนาะ
ว่ามึงแฟด
หมาเลยหมาเลย
ก็ได้
กันเลยกันเลยกันเลย
หมาเลยหมาเลยหมาดักไว้หมาดักไว้เออหมาดักไว้
มันเรามาลอง
เออ
ไอ้เฟนดูซ้าย
มีนกสองตัว
มาแล้วมาแล้ว อยู่นั่นแหละเฟนหลังมึงอะเสียงยังดังเลย
จีจีโอ้ยอ่านหนังสือ
เพิ่งพูดว่าอะไรนะขอตอนต้นเกมหน่อยดิขออีกที
จะยิงให้ยาว
ขออีกที
ตอนแรกกูตื่นเต้นไปหน่อยว่าตอนแรกคนโลกแบบสาม
ต้องมาหากูบ่อยๆอะนะไม่ค่อยมีใครมาหากูเลยแบบไม่ค่อยได้ยิงเลยอะ
โอ้สุดยอดเลยพี่ฝึก
เมื่อกี้ไม่ออกครับผม
บักกี้ได้
มีดบินครับ
มีดพี่ออกครับมีด
คือแบบจ่อหลายรอบมาแต่กดไม่ออก
แล้วเมื่อกี้ผมจูบหน้ากับไอ้ไซเฟอร์ตรง toilet อะโคตรตกใจเลย
ไปจูบกัน
โคตรตกใจเลย
โอ้โดนหมาพี่มดกัดอะโอ้โหเจ็บมากเลย
ไอ้ที่โดนโยนรู้ยิงอ่ะแล้วไม่ใช่อะไรนะที่ตายไม่ใช่อะไรลืมหยิบปืนมาถือมีดอยู่แล้วพอแฟดเสร็จเอ้ามีจะจ้วงเขาแล้วแต่โดนยิงตาย
สนุกเลยครับขอบคุณมากครับ
ดีครับสนุกดี
ครับ
ครับ
ครับไว้มาเล่นกันใหม่ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับ
ครับใช่ครับ
ครับ